การและคำตอบนะคะแผนการและคำตอบชอบเพลงนี้ก็เลยเรามาร้องด้วยกันนะคะ
ในความคิดข้ามีแผนการทางที่ข้าจะเดินก้าวไป แต่พระองค์มองข้างในอะไรที่ซ่อนอยู่ พระองค์ทรงดูแลหนทางนำย่างเท้าข้าก้าวไป ไม่ว่าเป็นอย่างไรข้าเชื่อวางใจพระองค์ ข้าขอวางทุกสิ่ง ต่อพระพักตร์พระองค์ ทุกความหวังที่ข้ามีในชีวิต ไม่ว่าคิด อะไร ไม่ว่าทำสิ่งไหน ขอพระเจ้านำไป ในทุกหนทาง ตลอดวันและคืนของข้าไม่ว่าข้าจะทำอะไร ให้พระองค์นำข้าไป ให้ข้าใกล้พระองค์ อย่าให้เป็นไปตามแผนการที่ข้าคิดเอาตามแต่ใจ ให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์ ข้าขอวางทุกสิ่ง ต่อพระพักตร์พระองค์ ทุกความหวังที่ข้ามีในชีวิต ไม่ว่าคิด อะไร ไม่ว่าทำสิ่งไหน ขอพระเจ้านำไป ในทุกหนทาง ตลอดวันและคืนของข้าไม่ว่าข้าจะทำอะไร ให้พระองค์นำข้าไป ให้ข้าใกล้พระองค์ อย่าให้เป็นไปตามแผนการที่ข้าคิ เอาตามแต่ใจ ให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์ ให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์
ค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เราจะก้มศีรษะเพื่ออธิษฐานเปิดด้วยกันนะคะ สาธุการในพระบิดาเจ้า เราอยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำพระองค์ที่เราฟังในตลอดสิบวันนี้แล้วก็วันนี้เรามาถึงวันสุดท้าย พระคำพระองค์แต่ละเล่มนั้นประกอบด้วยพระปัญญา ชี้แนะทางให้กับเราว่าจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไรพระธรรมยูดาห์ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่จะ ที่ประกอบด้วยพระปัญญาของผู้เป็นเจ้าพร้อมกับพระสัญญา ที่มอบให้กับเรา ปราศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเราไม่สามารถรับนำนำมาใช้ในชีวิตเพื่อเติบโตด้านฝ่ายจิตวิญญาณได้ในเวลานี้พระบิดาเจ้าค่ะเราขอสารภาพความผิดบาปขอให้องค์ผู้เป็นเจ้าทรงอภัยความผิดบาปของเรา ในขณะเดียวกันเราอยากจะมอบจิตใจของเราทั้งหมดนี้ให้กับองค์ผู้เป็นเจ้า ให้สิ่งที่เราปรารถนานั้นสอดคล้องกับน้ำพระทัยขององค์ผู้เป็นเจ้า ให้หูเรานั้นได้ยินพระสุรเสียงพระองค์ที่ชัดเจน และโปรดประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเราเพื่อจะเกิดความเข้าใจในการศึกษาพระธรรมเล่มนี้ขอบคุณที่พระเจ้าจะอยู่ท่ามกลางเราจะอภัยความผิดบาปของเราและจะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเราทุกอย่างนี้ขอกราบพระบิดาพระมหาคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะ ก็ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะหนังสือเล่มนี้ที่เราจะศึกษาด้วยกันสั้นมากค่ะนะคะมีแค่บทเดียวเมื่อก่อนไม่รู้ว่า มันมีแค่บทเดียวแล้วทำไมเวลาค้นหาเกี่ยวกับหนังสือยูดาห์นี่คือเขาจะเขียนว่า แทนที่จะเขียนว่าข้อห้าข้อหกเนี่ยเขาจะยูดาห์ห้ายูดาห์สิบยูดาห์เนี่ยเนี่ย สิบเอ็ดอะไรอย่างเนี้ยเราก็งงว่ามันมีแค่บทเดียวทำไมต้องแบบสิบ สิบเอ็ดที่จริงแล้วเขาหมายถึงเวลาเห็นยูดาห์ก็เราเห็นถึงข้อพระคัมภีร์ในหนึ่งยูดาห์นั่นเองนะคะมีบทเดียวเพราะฉะนั้นเวลาเขาเขียนเขาก็จะเขียนในภาษาอังกฤษเขาจะใส่ข้อนะคะ มากกว่าใส่บทนะคะ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยท่านยูดาห์นะคะเป็น เป็นน้องชายของพระเยซูนะคะซึ่งบันทึกไว้ในมัทธิวบทที่ สิบสามข้อที่ห้าสิบห้านะคะแล้วก็มาระโกบทที่หกข้อที่สามว่า ยูดาผู้นี้คือใครนะคะที่จริงแล้วในภาษาอังกฤษเขาจะเขียนว่าจูดก็คือมาจากยูดานั่นเองเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนกับยูดาสาวกของพระเยซูก็เลยได้เขียนแค่จูดเฉยๆในภาษาอังกฤษแต่ในภาษาไทยก็คือยูดาก็คือสะกดแล้วก็เขียนเหมือนกับยูดาสาวกของพระเยซูนะคะเราจะมาดูนะคะบทสั้นๆนี้ถ้าเจาะลงก็มีมากมายนะคะสิ่งที่ได้หลังจากที่ได้อธิษฐานแล้วก็ได้ศึกษาบทนี้เราคิดว่าจะนำมาพูดถึงห้า ห้าประเด็นในวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ ท่านยูดาเตือนเราในเรื่องของผู้สอนศาสนาที่เทียมเท็จ ที่จะแฝงเข้ามานะคะในข้อที่สี่นะคะ เขียนถึงให้เรานั้นระมัดระวังผู้สอนเทียมเท็จเหล่านี้ที่จะแฝงเข้ามานะคะเราจะรู้ได้อย่างไงว่าเท็จหรือว่าจริงต่อเมื่อเรารู้ว่าความจริงคืออะไรนะคะปีที่แล้วนะคะ สามีเล่าให้ฟังว่า ทางโบสถ์ เอ ไอ ยู นะคะได้เขียนจดหมายไปยัง ไปยังสำนักงานมิชชั่น ให้ เขียนถึงหลักข้อเชื่อแล้วก็ความจริงในพระคัมภีร์ ถึงบุคคลคนหนึ่งที่มาเทศนาที่โบสถ์ของเรานะคะส่วนตัวแล้วนั่งฟังก็ชอบมากเลยก็ฟังฟังฟังไม่รู้ว่าเอ่อเอ่อไม่รู้ว่าสิ่งที่ฟังอยู่เนี่ยมันมีสิ่งที่ ขัดแย้งกับหลักข้อเชื่อนะคะเป็นศาสนาจารย์แอดเวนทิสต์ของเรานี่แหละเป็นผู้หนึ่งที่ได้รับการ นับถือมากพอสมควรแต่อาจารย์ที่อยู่ในคณะศาสนาศาสตร์ สามสองสามท่านน่ะเขาฟังแล้วก็มันขัดต่อหลักข้อเชื่อ คำแล้วก็ประโยคที่อ้างอิงเนี่ยมันไม่ไม่ไม่เป็นไปตามหลักข้อเชื่อของ Adventist ของเราก็เลยเขียนไปอธิบายหลักข้อเชื่อของเราเป็นอย่างนี้นี้แล้วก็ท่านผู้นี้ เทศนาแล้วก็พูดแบบนี้อาจจะทำให้เกิดความสับสน แล้วก็ในเขาผิดแค่สองหนึ่งหรือสองประโยคนี้เองนะที่เขาพูดแบบไม่ชัดเจนแล้วก็มันขัดแย้งนะคะแต่ว่าอาจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยสามารถเขียนอธิบายเป็นหน้าเลยว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็เลยได้คุยกับสามีว่า เราจะต้องศึกษาพระวจนะของพระองค์แล้วก็หลักข้อเชื่อของเราอย่างจริงจังไม่อย่างนั้นเรานั่งฟังไปอันนี้ก็สนุกอันนั้นก็สนุกนะคะ ทิพย์ก็เลยยังไม่เป็นคนที่ยังอยู่ในการศึกษาถือว่าประถมอยู่เลยในด้านของพระคัมภีร์เพราะฉะนั้นเวลาแบ่งปันหนังสืออะไรนี่คือพยายามจะอ่านแล้วก็ถ้าเป็นหนังสือที่ไม่ใช่ของ Adventist นี่ค่อนข้างจะระมัดระวังโดยเฉพาะคืนก่อนนนก็นั่งอ่านหนังสือเล่มหนึ่งดีมากเลยเกี่ยวกับการอธิษฐานอ่านอ่านอ่านไปได้แค่ครึ่งหนึ่งเองเหลืออีกครึ่งหนึ่ง อาทิตย์หน้านี้ก็คือจะเริ่มมีกลุ่มซูมกลุ่มหนึ่งที่ดูแลทุกเช้าอ่ะหนังสือที่เราอ่านกันทุกเช้าเนี่ยจะจบแล้วก็เลยจะใช้หนังสืออะไรดีก็เลยตั้งใจว่าจะใช้หนังสือเล่มนั้นแต่พอกลับไปอธิษฐานกลางคืนก่อนนอนอธิษฐานแล้วสิ่งที่โดนใจก็คือว่า ตัวเราเองยังอ่านไม่จบเลยเหลืออีกครึ่งหนึ่ง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอีกครึ่งหนึ่งอ่ะไม่มีไม่ไม่มันไม่มีอะไรแอบแฝงเข้ามานะคะก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ใช้นะคะมั่นใจในหนังพระคัมภีร์ของเรามั่นใจในหนังสืออลินชีไว้ของเราแต่ถ้าไม่ใช่ผู้เขียนไม่ใช่ Adventist นี้ถ้าตัวเองไม่ได้อ่านแบบจริงจังนี่ก็คือแบบศึกษาอย่างถ่องแท้คือไม่กล้า ใช้เป็นหนังสือคู่มือที่เราศึกษาแบบอย่างจริงจังกันนะคะไม่กล้าไม่กล้าที่จะแบ่งปันอย่างนั้นนะคะก็เลยเราจะต้องศึกษาอย่างถ่องแท้เพราะว่าการความเทียมเท็จนั้นมันไม่ได้แบบว่าใหญ่ที่ว่าจับผิดได้ง่ายแบบนั้นเล็กๆที่แฝงเข้ามาถ้าเราไม่รู้ความจริงเราก็จะเราเราก็จะไม่รู้ว่าบุคคลคนนั้นเป็นผู้สอนเทียมเท็จแล้วก็คำสอนที่เขาสอนก็เราก็จะไม่รู้ว่าเทียมเท็จนะคะอีกเรื่องหนึ่งอันที่สองที่ อยากจะ ที่ท่านยูดาห์ได้เขียนในข้อที่หกก็คืออธิบายข้อที่หก เจ็ดก็คือพระเจ้าจัดการยังไงกับคนที่ไม่เชื่อฟัง พูดถึงสามกลุ่มคนนะคะหนึ่งก็คือคนอิสราเอล สองก็คือทูตสวรรค์ชั่วที่ติดตามซาตานสามก็คือคนในเมืองโซโดมกับโกโมรา ก็คือพระเจ้าก็จัดการให้ราบเรียบเลยก็คือคนที่ไม่เชื่อฟังก็เป็นคำเตือนให้กับเราว่าถ้าเราไม่ใช่คนของพระเจ้าถ้าเราไม่เชื่อฟังเราก็จะโดนจัดการอย่างนี้แหละคนอิสราเอลนะคะได้เขียนไว้ว่าพระเจ้านำพวกเขาออกมาจากอียิปต์ นะคะ พระเจ้าใช้เวลาแค่หนึ่งวันเอาคนอิสราเอลออกมาจากอียิปต์แต่ใช้เวลาสี่สิบปีไม่สามารถเอาอียิปต์ออกมาจากออกจากใจของคนอิสราเอลได้ก็เลยสุดท้ายพวกเขาตายเพราะว่าอะไรคะยังมีอียิปต์อยู่ในใจอยู่ นะคะแล้วก็ คนทูตสวรรค์ชั่วทั้งหลายนะคะที่อยู่บนสวรรค์รู้ความจริงเขาถูกสร้างโดยพระเจ้าแต่เมื่อซาตานล่อลวงพวกเขาหนึ่งในสามก็ล้มลงในแล้วก็ถูกไล่จาก ออกจากสวรรค์แล้วก็วันหนึ่งพวกเขาก็จะถูกพิพากษาด้วยเช่นกันแล้วคนในเมืองโซโดมโกโมราเราก็รู้ว่าพระเจ้าส่งไฟลงมาแล้วก็เผาผลาญพวกนั้นก็ตายเรียบเลยนะคะประเด็นที่สามที่อยากจะพูดถึงก็คือในข้อที่ ขออ่านนิดหนึ่งนะคะ ในข้อที่สิบนะคะพูดถึงพระเทียมเทศเหล่านั้นจะเป็นคน ที่นะคะ คนเหล่านี้พูด ลบหลู่สิ่งที่เขาเองไม่เข้าใจและดังนั้นสิ่งที่พวกเขารู้ตามสัญชาตญาณอย่างสัตว์ที่ไร้เหตุผลเขาจึงถูกทำลายพูดถึงคนชั่วสามกลุ่มที่กล่าวถึงเมื่อกี้นะคะวิบัติแก่เขาเพราะเขาดำเนินตามคนเหล่านี้ดำเนินตามชีวิตของบุคคลสามคนนะคะถ้าเราดูในข้อเราต้องรู้ บุคคลสามคนนี้นะคะในข้อที่สิบเอ็ดอ่ะ บุคคลที่ไม่เชื่อฟังอ่ะเขาดำเนินชีวิตยังไงเขาดำเนินชีวิตตามทางของคาอินรู้จักอาเบลกับคาอินเนาะปล่อยตัวตามความผิดพลาดของบาลาอามเพราะเห็นแก่ได้นะคะ ฉะนั้นพินาศไปอย่างกบฏอย่างโครานะคะ คาอินเรารู้ว่าเป็นลูกของอาดาม ที่ได้นามของถวายที่ไม่เป็นที่พอพระทัยฉันจะถวายเนี่ย พระเจ้าให้ถวายอีกอันหนึ่งฉันจะถวายเนี่ยทำไม ไม่พอใจก็คือคนที่ทำตามใจตัวเอง คาอินนะคะคนที่สองก็คือบาลาอาม ฉันอยากได้เงินอ่ะฉันอยากได้สมบัติอ่ะจะให้ไปแช่งคนของพระเจ้าจะให้ทำยังไงก็อยู่ในกานาวิถียี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้าแล้วก็สามสิบเอ็ดนะคะบาลาอาม อยากจะได้เงินอ่ะฉันอยากจะได้เงินอ่ะพระเจ้าจะห้ามยังไงฉันก็จะไปอ่ะก็คือคนที่ทำตามใจตัวเอง คนที่สามคือโคราอยู่ในกันดาวิถีบทที่สิบหกนะคะโคราก็คือเป็นคนเลวีเหมือนกัน แต่ว่าอยากจะเป็นอยากจะเป็นปุโรหิต อืมกล่าวว่าโมเสสว่าพระเจ้าพูดกับเธอแค่คนเดียวเหรอความเข้าใจนะเธอมีแค่คนเดียวเหรอพระเจ้าไม่พูดกับเราเหรอทำไมเธอทำตัวใหญ่ปกครองเราคนเดียวล่ะ เราก็พระเจ้าสามารถพูดผ่านเราใช้เราได้เหมือนกันก็คือไม่พอใจในตำแหน่งของตัวเองแล้วโมเสสก็เลยถามโคราว่าโคราเจ้ามาจากตระกูลของเลวีได้รับใช้พระเจ้าเป็นผู้ที่ถูกแยกออกมาให้ศักดิ์สิทธิ์รับใช้พระเจ้าในวิหารน่ะเจ้ายังเห็นว่ามันเป็นงานเล็กหรือ นะคะงานเล็กหรือนะคะสุดท้ายไม่ฟังไม่อะไรก็เลย ดินก็เลยแยกออกมากลืนโคราแล้วก็พวกของเขานะคะเลวีคนอื่นๆที่กบฏต่อโมเสส พร้อมกับลูกครอบครัวบ้านเรือนทั้งหมดกลืนเข้าไปเลย แล้วคนอีกสองร้อยห้าสิบคนที่ฟังเขาอ่ะ พระเจ้าส่งไฟลงมาเผาไหม้พวกเขาหมดเลย สามคนนี้ก็คือ คนที่ทำไม่เชื่อฟังอ่ะ แล้วก็พระเจ้าทำลายเหมือนคนอิสราเอลทูตสวรรค์ชั่วขับไล่ออกไปโซโดมโกโมราไฟเผาผลาญบุคคลเหล่านี้ เขาดำเนินชีวิตตามอะไรคะคาอินนะคะบาลาอามแล้วก็โครา ดำเนินชีวิตยังไงล่ะดำเนินชีวิตแบบฉันอยากแบบนี้พระเจ้าจะสั่งยังไงจะว่ายังไงฉันอยากแบบนี้ก็คืออยากตามใจตัวเองนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดถึงข้อที่สี่ก็คือ แต่ละคนต้องรับผิดชอบการเติบโตด้านฝ่ายจิตวิญญาณของตัวเองนะคะแต่ละคนเราแต่ละคนต้อง รับผิดชอบการเติบโตด้านฝ่ายจิตวิญญาณของเราเองอยู่ในข้อที่ยี่สิบนะคะยูดาห์หนึ่งข้อที่ยี่สิบขออ่านนะคะได้กล่าวไว้ว่า แต่ท่านที่รักทั้งหลายจงสร้างตัวของท่านขึ้นบนความเชื่ออันบริสุทธิ์ที่สุดของท่านและจงอธิษฐานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ การที่เราจะเติบโตในความเชื่อนั้นเราจะต้องมีส่วน ไม่ใช่ว่ารอเออพระเจ้าเมื่อไหร่ จะทำให้ฉันเติบโตเนี่ยรออยู่อะเข้าโบสถ์ทุกวัน เราต้องมีความมุ่งมั่นมานะในการที่จะมีความเชื่อที่เข้มแข็งแล้วก็สิ่งที่แนะนำอีกอันหนึ่งคืออธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเมื่อวานขอบคุณพระเจ้ามากเลยมีโอกาสได้หนุนใจบุคคล ทั้งกลุ่มและทั้งคนนะคะสี่ หนึ่งกลุ่มสามคน นะคะ ง่ายๆค่ะ มอบชีวิตของตัวเองให้กับพระเจ้าทั้งหมดเถอะ เราจะมาฟังสิบวันอย่างเงี้ยทุกเดือนฟังตลอดชีวิตแต่ถ้าเราไม่มอบชีวิตของเราทั้งหมดให้กับพระเจ้าเพื่อเติบโตมีประสบการณ์เติบโตในความเชื่อกับพระองค์มันไม่มีประโยชน์นะคะเป็นคริสเตียนไปจนเกษียณ บางทีก็คือบางคนอ่ะซื้อหลุมไว้แล้วนะว่าถ้าตายแล้วก็อยากให้ลูกหลานฝังที่ไหนยังไม่มอบใจทั้งหมดให้กับองค์ผู้เป็นเจ้าเลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายการเติบโตด้านฝ่ายจิตวิญญาณของเราอ่ะเราจะต้องเป็นคนเลือกนะคะเราต้องเป็นคนเลือกและสิ่งที่อยากจะหนุนใจคือขอให้เลือกมอบใจของเราทั้งหมดให้กับองค์ผู้เป็นเจ้านะคะ เมื่อเรานั้น สร้างตัวเองให้มีการเติบโตในความเชื่อในด้านฝ่ายจิตวิญญาณอธิษฐานในพระวิญญาณแล้วในข้อที่ยี่สิบสาม ได้หนุนใจเราว่าช่วยคนให้รอด ด้วยการฉุดเขาออกจากไฟ นะคะ แล้วก็จงเมตตาผู้อื่นด้วยความยำเกรงพระเจ้า อันนี้คือกลับไปที่ยากอบ เมื่อวานแนะนำเราว่าให้ระมัดระวังปากให้ในยอห์นหนึ่งยอห์นก็ให้รักเพื่อนมนุษย์ปฏิบัติตามคำสอนถ้าสมมติเราเราบอกว่ารักพระเจ้าเราไม่ปฏิบัติตามคำสอนเราก็ไม่รักพระเจ้าถ้าเราบอกรักพระเจ้าแต่เราเราไม่รักเพื่อนมนุษย์เราก็แบบว่าไม่ได้รักพระเจ้าเราไม่ได้ไปปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ตรงนี้ก็เหมือนกันขอให้เราปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ สร้างตัวเองในการที่จะเติบโตในด้านความเชื่ออธิษฐานในพระวิญญาณแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ช่วยผู้อื่นให้รอดโดยการที่ฉุดเขาออกจากไฟนะคะเสริมกำลังให้กับผู้อื่นนั่นเองนะคะหลายคนไม่ได้อยู่ในกองไฟหรอกแต่อกอะ นรกเต็มๆเลยนะคะไฟไหม้แบบว่าไม่มีวันดับเลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้เราเรียนไปแล้วสิบเล่มจบไปแล้วนะคะถ้ามีเวลาก็กลับไปทบทบทวนนะคะ ขณะที่เข้าร่วมสิบวันนี้ฟังแต่ละคนได้แบ่งปันได้รับกำลังใจมากนะคะแต่ละเล่มมีเนื้อหาที่เสริมกำลังใจให้กับเราในการที่จะดำเนินชีวิตอย่างไรให้มีความเข้มแข็งแล้วก็เติบโตในความเชื่อนะคะ ในขณะเดียวกันอธิษฐานกับพระเจ้าว่าเดือนหน้าพฤษภานะคะเราจะศึกษาเรื่องอะไรดีนะคะแล้วก็เราจะจัดช่วงไหนดีนะคะสิ่งแรกที่ หลังจากที่ได้อ่านหนังสือได้อ่านพระคัมภีร์แล้วคิดว่าสิ่งเล่มหนังสือเล่มหนึ่งที่จะหนุนใจเราก็คือพระธรรมดานีเอลนะคะพระธรรมดานีเอลนะคะเพราะฉะนั้นเดือนหน้าเราจะมาศึกษาหนังสือพระธรรมดานีเอลด้วยกัน นะคะถ้าบางคนคิดว่าเออ ไอ้คำพยากรณ์ต่างๆเราไม่เข้าใจ รอบนี้เราจะไม่โฟกัสที่คำพยากรณ์ไม่ได้แปลว่ามันไม่สำคัญ เราจะโฟกัสที่ว่าแต่ละบทเนี่ยเราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแบบไหน และเราจะดึงเอาหนึ่งข้อที่ฉันณปัจจุบันนี้ในวันนี้ที่เป็นฉันอยู่อ่ะจะนำบทเรียนนี้นำไปใช้อย่างไรให้เกิดผลแบบเห็นทันตา นะคะทำอย่างไงนะคะ ฟังอาจารย์มาร์คฟินลีย์เขาบอกว่านะคะขณะที่ตัวเองรู้สึกว่าท้อมากกับบางอย่าง เขาบอกว่าเขาเชิญขอเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายเขาจัดซีรีส์วิวรณ์นะคะขอเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายให้เข้ามาร่วมทุกคืนนะคะหนังสือเล่มนี้ ผู้หญิงท่านหนึ่งเขาเป็นมะเร็ง นะคะจนไม่มีแรงแล้วใกล้ความตายแล้วเขาอ่านหนังสือดานิเอลแล้วก็ได้รับกำลังนะคะไม่กลัวความตายอีกต่อไปแล้วก็มีสตรีท่านหนึ่งลูกเขาติดยาเสพติดซึ่งไม่มีความหวังแล้วอ่านหนังสือดานิเอลบทที่สามแล้วก็ได้รับกำลังใจแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งล้มละลายนะคะอ่านบทที่เจ็ดได้รับกำลังใจ แล้วคิดในใจเขาอาจารย์พูดแล้วก็เปิดบทที่สามมันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งเสพติดอะไรเลยเปิดบทที่หนึ่งก็ไม่เห็นว่ามีมะเร็งอะไรเลยเปิดเปิดบทที่เจ็ดก็ไม่เห็นเกี่ยวกับล้มละลายเลย มันไม่เกี่ยวสิเพราะว่าทั้งเล่มอะ ธีมของมันก็คือว่าพระเจ้าครอบครองทั้งหมด มีอำนาจเหนือทุกสิ่ง มีอำนาจเหนือจักรวาลมีอำนาจเหนือสวรรค์เพราะฉะนั้นมะเร็งก็เล็กๆยาเสพติดก็เล็กๆนะคะการล้มละลายไม่มีเงินก็เล็กๆสำหรับพระเจ้าเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายขอให้อ่านหนังสือวิวรณ์นะคะทั้งเล่มแล้วคิดในใจว่าจะจัดช่วงไหนดีนะคะ สิ้นเดือนนี้ทิพย์จะต้องไปทัศนศึกษาเกี่ยวกับการเรียนนะคะสัปดาห์สุดท้ายแล้วก็สัปดาห์ที่สามอ่ะ เอ ไอ ยู ก็เราก็จะมี graduation เนาะพิธี พิธีจบนะคะสำเร็จการศึกษาของนักศึกษาแล้วก็จะเป็นสัปดาห์ที่โรงเรียนเชียงใหม่มัธยมเปิดเรียนเพราะฉะนั้นพี่น้องของเราที่โรงเรียนเชียงใหม่มัธยมก็อาจจะไม่สะดวกที่จะเข้าร่วมนะคะเราดูแล้วก็เวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือเราจะเริ่มวันที่เจ็ด นะคะจบลงที่วันที่สิบหกก่อนเปิดเทอมของโรงเรียนเชียงใหม่มัธยมพอดีก่อน graduation ทุกอย่างพอดีเพื่อพี่น้องที่โรงเรียนเชียงใหม่มัธยมที่อยากจะเข้าร่วมก็จะได้เข้าร่วมนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาศึกษาว่า เดือนหน้าเราจะมาศึกษาวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบหกว่าพระเจ้าของเราซ้ายขนาดไหนนะคะจะได้ครอบคลุมไปเลยนะคะทุกปัญหาในชีวิตมันจะได้หลุดลอยไปมันจะได้บางไปหมดเลยสิ่งที่เรามองไปด้านไหนก็จะเห็นแต่พระเจ้าของเรา นะคะขอให้พี่อ้อยช่วยอธิษฐานปิดได้ไหมคะ
ได้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวขออีกนิดนึงค่ะเป็นดานิเอลหรือเป็นดาแดเนียลหรือเป็นวิวรณ์กันแน่
ดาเนียล
โอเคค่ะได้ค่ะโอเคค่ะเป็นวันที่เจ็ดนะคะโอเคค่ะขอเชิญทุกท่านร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ
ดาเนียล
สาธุการแด่บิดาที่รักขอบคุณสำหรับในที่วันนี้ที่เราได้มาศึกษาพระธรรมยูดาห์ร่วมกันบิดาที่รักเราได้เห็นการทรงนำของพระองค์เราได้เห็นว่าพระองค์นั้นทรงรักเราทุกอย่างที่เกิดขึ้นในพระธรรมทุกๆพระธรรมนั้นก็คือการครอบครองของพระองค์เป็น พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้สร้างสรรพสิ่งพระเจ้าทรงครอบครองทุกอย่างในโลกนี้ฉะนั้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่กว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราพระบิดาที่รัก ขอขอบพระคุณสำหรับพระธรรมยูดาห์แล้วก็พระธรรมอื่นๆอีกสิบเล่มที่เราได้ศึกษาไปในสิบวันที่ผ่านมาพระบิดาที่รักขอบพระคุณที่พระองค์ทรงนำเราทุกคนให้ได้เข้าร่วมนมัสการในสิบวันนี้พระบิดาที่รักเราได้รับพระพรมากมายจากการที่เราได้ศึกษาเราได้เห็นพระองค์อย่างถ่องแท้ ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระเจ้าผู้ครอบครองทุกสิ่งเป็นพระเจ้าผู้มีความรักและเมตตาและก็ความกรุณาให้กับเราให้ชาวอิสราเอลอย่างไรพระองค์ก็ให้อย่างชาวต่างชาติอย่างเราอย่างนั้นพระบิดาที่รักพระองค์ไม่เคยเลือกข้าง พระองค์ไม่เคยลำเอียงที่จะรักอิสราเอลมากกว่าคนต่างชาติอย่างเราพระบิดาที่รักก็ขอบพระคุณสำหรับพระพรที่พระองค์ทรงให้กับเราขอขอบพระคุณที่เราได้เห็นว่าพระองค์นั้น มีความเมตตาและอดทนนานรอคอยที่จะให้ชาวอิสราเอลกลับคืนมาหาพระองค์เหมือนที่พระองค์ทรงรอคอยลูกทั้งหมดทุกคนในที่นี้ที่จะกลับคืนหาพระองค์พระบิดาที่รัก พระองค์ทรงเป็นพระบิดาที่เป็นตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับเราขอขอบพระคุณสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราให้เข้าใจในพระวจนะให้แตกฉานในพระวจนะของพระองค์พระบิดาที่รักยิ่งเราได้ศึกษาพระวจนะของพระองค์มากเท่าไหร่เราได้ยิ่งเห็นพระลักษณะของพระองค์มากยิ่งขึ้น เราอยากจะทูลขอการชำระจากพระองค์พระบิดาที่รักหากเรายังมีความบาปใดๆในชีวิตของเราที่เราไม่ได้มอบกายถวายชีวิตของเราให้กับพระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราขอพระองค์ทรงประทาน ชำระความบาปให้กับเราด้วยพระบิดาที่รักเพื่อเรานั้นจะได้รับการชำระเพื่อเราจะได้ไม่เป็น ผู้ที่ขัดขวางพระพรให้กับคนอื่นๆรอบข้างเราเพราะพระองค์บอกว่าพระองค์อยากจะประทานพระพรให้กับเราไม่ใช่เพื่อชีวิตของเราอย่างเดียวแต่เพื่อให้คนรอบข้างของเราเพื่อนบ้านของเราญาติสนิทมิตรสหายของเราให้ได้รับพระพรนั้นพระบิดาที่รักขอพระองค์ทรงบัพติศมาเราทุกคนในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำชีวิตของเรานับตั้งแต่นี้ไปพระบิดาที่รักเราขอถวายชีวิตของเรา ทั้งชีวิตทั้งร่างกายความคิดความอ่านทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราก็ขอให้เป็นข้ารับใช้พระองค์พระบิดาที่รัก เพราะเรารู้ว่าเราขอเลือกทางที่จะเดินกับพระองค์ เพราะเราเคยเดินผ่านทางกับซาตานมาแล้วพระบิดาที่รักซาตานไม่เคยนำสิ่งดีๆใดเลยเข้ามาในชีวิตของเราแต่เมื่อเราได้กลับมาหาพระองค์แล้ว ชีวิตของเราครอบครัวของเรา เพื่อนบ้านของเรา ญาติสนิทมิตรสหายของเราก็จะได้รับพระพรและการทรงนำจากพระองค์พระบิดาที่รักสิ่งที่เราปรารถนาในการศึกษาพระวจนะไม่ใช่เพื่อความรอดของเราเองแต่เพื่อทุกคนในครอบรอบข้างของเราให้ได้รับความรอดให้รับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระบิดาที่รัก ขอพระองค์ทรงนำดวงวิญญาณของเราทุกดวงให้ได้กลับมาหาพระองค์อีกครั้งหนึ่งขอพระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำชีวิตของเราให้พ้นจากภัยอันตรายหรือพ้นจากความบาปหรือความชั่วใดๆพระบิดาที่รักจนกว่าเราจะกลับมาพบกันอีกในเดือนหน้าพระบิดาที่รักขอบพระคุณที่พระองค์ฟังคำอธิษฐานและกราบทูลทุกสิ่งในนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะ
พระเจ้าอวยพรทุกคนครับผมสุขภาพ
ขอบคุณทุกคนค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ค่ะ ก็ประกาศสำหรับคนที่ไม่ทราบนะคะเรามีการนมัสการทุกๆวันเสาร์นะคะบ่ายสามโมงนะคะแล้วก็เดือนหน้าก็คือพบกันวันที่เจ็ดเดือนพฤษภานะ
ค่ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะพระเจ้าอวยพร
พรครับขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ด้วยนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้คุยอะไรทั้งหมด
เอ้ยอยากถามหน่อยนะคะ ถ้าเราอยากอยากศึกษาไอ้หลักข้อเชื่อเนี่ยเราจะหาจากเน็ตได้ที่ไหนคะ
ค่ะ
ป้าเคยอบรมมาสองรอบแล้วตอนทำงาน ตอนนี้เกษียณก็อยากทบทวนสักหน่อยนะคะ
มีเป็นเล่มที่อาจารย์สุรเชษฐ์เคยแบ่งปันอยู่ค่ะอาจารย์สุรเชษฐ์
ในในเน็ตมีไหมคะ จะได้ลองกลับไปทบทวนอ่าน
ในเน็ตไม่แน่ใจค่ะครูแต่ว่าอาจารย์สุรเชษฐ์เคยแบ่งไฟล์ให้อยู่ว่าไม่แน่ใจว่าเซฟไว้ที่ไหนจะลองหาดูนะคะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วจะส่งให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ